สวัสดีค่ะทุกคนนี่ก็คือช่อง
ครับ เดอะข้าว
เหนียว วันนี้นะคะทุกคนก็อยู่รายการใหม่แกะกล่องของช่องเรานั่นก็คือรายการ
เดอะแดก
ดิบวันนี้เราเปิดฉากรายการใหม่ด้วยการกินแซลมอน10 กิโลค่ะคือทุกคนเห็นมัน แค่เนี้ยคือ10 กิโลมันโคตรหนักอ่ะ โคตรหนักจริงๆอ่ะเป็นการกินแซลมอนครั้งแรกของเรานะคะไม่รู้ว่าคลิปนี้มันจะคุ้มหรือว่าจะเสียแต่ว่าเราก็ได้กินมันก็คือคุ้มคนดู
แค่ให้คนดูได้ดูก็คือคุ้มแล้วครับนะ
มันก็คือคุ้ม อันนี้ก็แซลมอนของเรานะคะประมาณ1กิโลแซลมอน1กิโลแซลมอนสดจากแมคโครสดไม่สดไม่รู้ว่าเขาเขียนในซองนั้นบอกว่าแซลมอนสดมันบอกว่าแซลมอนสดอันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มโซยุญี่ปุ่นนะคะต่อด้วยไม่ใช่ขี้เขียวนะคะทุกคนดู อันนี้มันไม่ใช่ขี้เขียวนะคะแต่ว่าเป็นวาซาบิ
วาซับ
อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรครัวคุณอาร์ตนะคะตบมือ
ยอด
เดี๋ยวเพื่อนเปิ่นกินก่อนมันก็
ต้องกินสดๆก่อนกินมาได้
จะลองกินสดๆก่อนนะคะผัวเมียไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ผัวเมียกินจุอันนี้เป็นรายการเดอะแดกดิบนะคะ มันต้องจิ้มอ่ะ
เนื้อหอมแต่ว่าต้องจิ้ม
กินเดี๋ยวๆไม่ได้นะคะมันจะคาวเดี๋ยวขอจิ้มกับโซยุ
เดี๋ยวผมขอจิ้มกับซีฟู้ด เน้นๆ
ถ้ากินกับข้าวจะอร่อยมากนะคะ
ว้าว เราสุดจัด
จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อย
วาซาบวาซาบ
จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยกว่าโซยุนะคะ สลับกัน น้ำก่อนวาซาบิ
เหมือนกินซูชิ
ซูชิเหรอเดี๋ยวลองกินเราจะ จิ้มกับอะไรนะซูชิเอ้ยไม่ใช่
ซูชิ
<laughs> วาซาบินะคะ
<laughs>
อร่อยเหมือนกัน แต่ว่าซีฟู้ดอร่อยกว่านี่
นี่มัน
อร่อยมาก
ต้องอย่างนี้สิ
ใครตำซีฟู้ดเนี่ยอร่อยสุดจัดเลย เหนียว
อืม
ของเปิ้ลมาเหนียวอร่อยมากค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะให้ตากล้องมาลองชิม เป็นไง ล้างวะ แสดงว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดอะเข้าสุดๆมันคู่กับอาหารทะเลอยู่แล้ว
มันก็อยู่แล้วคนตำมันอยู่ที่คนตำอ่ะ นะ คงจะแล่นี่ไม่หมดแหละมันเลยเหนียว นี่แหละอัตตาเลย เปิดต้องสไตล์นี่ เอาเดี๋ยวจัดไป
เข้าใจแหลกกับบางงามพอเถอะ
นี่มันมาคม
ดูเลย
ตากล้องลืนน้ำลายอ๊อกๆเลยครับ <laughs> ได้ยินมาถึงนี่เลยครับตากล้องลืกลืนน้ำลายนะครับ โอ้โถ นี่ครับให้ตากล้องไปครับ
แหล่ล้ำแหล่ล้ำ
อร่อยสุดจัด ชิมตอนแรกชิมตรงที่แรก
เป็นไง
เหมือนกำลังติดเกาะอยู่อ่ะเหมือนอยู่กลางทะเลฮะนั่งกินเนื้อปลาชิวๆไป
ปิดก้อนอย่าง ตื่นเริ่มร้อนละ
<laughs> แรกจะอร่อยกว่านะครับอร่อยกว่าตึงไปว่าอะไร
ตึ้งคืออย่าง
ตึงไปว่าอะไร
ตื้น
ตื้น
ตื้นเจตึ้งตื้นก็คือ อย่างเงี้ยพี่อาร์ตทำเมื่อกี้ค่ะ
กัด
ทำละ
แบบยืดยืด
เอาลองกินน้ำจิ้มสามน้ำจิ้มลองกันดูดีค่ะทุกคน
ว่าน่าจะอร่อยนะ นี่นะครับสามจิ้มรวม กำลังเข้ากันนะ ลองว่าสามน้ำจิ้มอ่ะจิ้มสิอันนี้ก่อน
ไปจิ้มมันนี่ไปแล้วจิ้มมันนี่เหรอจิ้มมันนี่
มันบติด เนี่ยจิ้มเนี่ย จิ้มนี่ แล้วก็ด้านนี้จิ้มนี่อ่ะปาก เหมือนอยู่กลางทะเลก็
เหมือนอยู่ญี่ปุ่นอะ มันอยู่ประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะทุกคน
ผมจะลองกินกับมะนาวดูนะครับมันจะเข้ากันไหมมะนาวกับวาซาบินะครับ
อร่อยปะ
จะได้
มันก็เหมือนเขากินน้ำจิ้มซีฟู้ดนั่นแหละ
ยิ้มซีฟู้ดมันมีหวานตัดไง
ตรงไหนวะตรงไหนวะ มันเข้ากันตรงไหนอะน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยกว่านะคะทุกคนโซยุนี่เอาไปเลยไปไกลเลยคนดูสิ การกินครั้งแรกเลยนะคะเนี่ย หวานจวกเลย
จวกแปลว่าอะไรวะ หนังแหนบหน่อย
สุดยอด อร่อยมาก
แซลมอน อร่อยสุดจัด ไม่น่า เราถึงกินกันอ่ะ
ไม่น่าอย่าง อาหารของคนรวยนะคะแต่ว่าเราไม่รวยหรอก คือเอาจริงๆจะเล่าให้ฟังเจอเงินที่ข้างทางค่ะ 50,000 บาทเลยไม่บอกใครไหนๆเราก็ได้เงินแล้วไหนๆเขาก็ทำหล่นละก็เรื่องของเขาก็เลยเก็บเงินมาแล้วก็เอาไปซื้อแซลมอนมากินไงคะทุกคนแต่ทุกคนห้ามบอกเจ้าของเงินนะคะ 50,000 บาท
ใครคือเจ้าของเงินวะ
ฮะ
ใครจะบอกเจ้าของเงิน ใครคือเจ้าของเงิน
ก็อย่าบอกเจ้าของเงินไง
ก็เจ้าของเงินคือใครเนี่ยเขาจะบอกได้ไง
อาผลกัดเลย
กินไปเลยแดกดิบอ่ะ
เดอะแดกดิบจะได้กินจุดูจะได้กินเยอะๆเป็นแดกดิบ
กล้องรออยู่แต่กล้องหรือน้ำลายอ่องๆให้ไหม
มาตากล้องมาเปลี่ยนแดกดิบเราไม่จำกัดคนนะคะมาต่อไปกินยั่วๆยั่วๆจ้า
ดูจ้า อย่า
ถ้าน้องหนังเก้าอี้นี่ซ้ำต่ำมันไง
ดูซีฟู้ดนี่
ดู ดู ขนาดแค่นี้นะ
สุดยอด นี่นะครับคือน้ำพักน้ำแรงของเราหรือเงินที่เจอนั่นแหละ
คนคะเราล้อเล่นนะคะอย่าเชื่อแสงเลยนะคะแสงล้อเล่นค่ะตัวเจียแตกอะ
เงิน เจอเงินตอนไหนไปจังเจอเงินตอนไหน
ในความฝัน
ในกระเป๋าค่ะ
<laughs> เจอเงินในกระเป๋าอะ
เชื่อพี่หนู หนูจะโต
ดูนี่แหละ แต่ว่าต้องมีอย่างกับลำกะลำซอยก่อน ตัวนี้กะลำซอยน่ะ
เอามา
ซอยไปตัวไปซอยไป
ยก
กี้นะคะแสงก็ไปล้างท้องมาเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วลองมากินกับอะไรนะกะหล่ำปลีดูนะคะทุกคนก็เขาน่าจะปลูกเป็นปีเลยล่ะค่ะเพราะว่าเขาเรียกว่ากะหล่ำปลี
กะหล่ำปลีไม่ใช่กะหล่ำปี
กะหล่ำปีกะหล่ำปีกะหล่ำปีกะหล่ำ
เพิ่มปกติ
เนี่ยจะเอียกอะ
นี่เอีย
นี่นะคะทุกคนเป็นการกินที่ทุเรศมากถึงหน้าตาจะสวยนะคะแต่ว่าการกินเนี่ยเหมือนระดับพรีเมียมอะ
เฟกตอนหน้ากล้องเฉยๆนะครับ ความหลังอะ ทุเรศกว่านี้อีก เยอะ
ทุกอย่างดิบหมดนะคะทุกคน เราแดกดิบทุกอย่างดิบหมด
เรียบร้อยเลย
เหลืออยู่อันหนึ่งอะ เหลืออยู่อันหนึ่งนะ
มาจ้า
บอกแล้วได้ขี้แล้ว
ทุกคนคะ เมื่อกี้ หนังแซลมอนอะทุกคนดูแซลมอนทั้งอันแล้วก็หนังมันอะ แล้วก็หางแซลมอนอีก อันไหนมันจะสวยกว่า โห อันนี้เอาไว้ฝัง
แอปไปฝัง
เนี่ยอันนั้นเอาเนี่ยเอาไว้ฝัง
มันก็เน่ากะ
ใส่ฟอยล์ไว้ห่อนี่มันนี่ไว้จะต่อจากคลิปนี้เลย เข้าใจ
นี่ลองไป
อยู่ที่ไอ้นี่คนเดียวค่ะไอ้นี่ตัวเดียว ตัวเดียว บาโจ ขายมาเดี๋ยวนี้ขายมา เออน้องจีน้องแหละวิเนี่ยปะวอกเนี่ย ข้าก็ยังไม่หมด ว่าจะเอาไปฝังบอกไว้ เงาแต่มือเนี่ย แปลงหน้าเอออยู่ ไปเลยนะ มาต้องกินข้าวแรงเลยนะมึงเนี่ย แปลงหน้าเอออยู่ นี่แปลงหน้าเออ กินต่อจัดไป
เราจะมาทำการแล่แซลมอนแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่น
จะแหล่อยู่กะ ปอเตอร์อาจจะแหล่ยังขาด
อร่อย มันต้องอร่อยขึ้นน้อย แล้วก็ โชยุ นี่แหละ อร่อยสุดจัดแน่นอน
ไป
ตอนประจำ
เหมือนหิวอ่ะ
คนความเมียมึงอ่ะ
เหมือนหิวอ่ะ
อร่อย โอเคค่ะทุกคนใครที่ชอบเดอะแดกดิบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ถึง 1,000 ไลค์เอ้ยเอาอีกดีกว่ากดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 2,000 ไลค์แล้วเราจะกินจุตับวัวหรือว่าตับภาษาภาคเหนือคือตับง้อยเหมือนกัน
ตับงัวดิบจิ้มนะครับ
งองูสระอัวนะคะไม่ใช่วอวัววอแหวนสระอัวนะ <laughs> จุงัวดิบอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ถึง 2,000 ไลค์เรากินจุงัวดิบแน่นอนโอเคค่ะไปละสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย